วันนี้เวลา 14:34 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสุโขทัย พระราชทานพระวโรกาสให้นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินนำคณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารออมสินเฝ้าถวายการรับฝากเงินเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาธนาคารออมสินครบ 118 ปี วันที่ 1 เมษายน 2564 ธนาคารออมสินถือกำเนิดโดยพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 โดยมีพระราชปณิธานที่จะให้คลังออมสินเป็นที่เก็บรักษาทรัพย์สินอย่างปลอดภัยและฝึกฝนให้ราษฎรรู้จักเก็บออมทรัพย์อย่างถูกวิธี โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติจัดตั้งคลังออมสินขึ้นเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2456 ซึ่งต่อมาได้ถูกยกฐานะขึ้นเป็นธนาคารออมสินมีพระราชบัญญัติธนาคารออมสินโดยเฉพาะ ทั้งนี้ในปีพุทธศักราช 2564 ธนาคารออมสินได้ปรับบทบาทองค์กรเป็นธนาคารเพื่อสังคมอย่างเต็มรูปแบบ โดยมีเป้าหมายและภารกิจที่ชัดเจนในการลดปัญหาความเหลื่อมล้ำแก้ปัญหาความยากจนต้องการทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงและเกิดผลลัพธ์ที่ดีกับประชาชนและสังคมอย่างแท้จริง 14:56 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระวโรกาสให้นายอรรถพลศรีโพผู้อำนวยการโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมผู้แทนครูผู้แทนสมาคมผู้ปกครองและครูกับผู้แทนสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นำผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการที่มาดำรงตำแหน่งใหม่จำนวน 4 คนกับครูที่ปฏิบัติงานที่โรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นเวลา 30 ปีจำนวน 2 คนและ 20 ปีจำนวน 4 คนเฝ้ารับพระราชทานเครื่องหมายที่ระลึกและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2563 เฝ้ารับพระราชทานเหรียญกระดานชนวนและกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณกับถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย โรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์มุ่งเน้นพัฒนางานวิชาการส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนเสริมความรู้ตามความถนัดความสนใจเพื่อการศึกษาต่อและการฝึกทักษะอาชีพพัฒนาด้านดนตรีและกีฬา อบรมคุณธรรมจริยธรรมเพื่อให้นักเรียนมีศักยภาพและความสามารถที่จะพัฒนาตนเองครอบครัวและสังคมให้ก้าวหน้าทั้งในปัจจุบันและอนาคต ในการนี้พระราชทานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าข้าพเจ้ายินดีมากที่ได้เห็นความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจทางการศึกษาของโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเตรียมความพร้อมทั้งด้านวิชาการและคุณธรรมความประพฤติให้แก่นักเรียน นักเรียนทั้งหลายที่สำเร็จการศึกษาในวันนี้คงจะได้ตระหนักทั่วกันว่าความสำเร็จที่ได้รับนี้เป็นผลมาจากความอุตสาหะภาคเพียรของแต่ละคนนับว่าเป็นความสำเร็จขั้นต้นที่สร้างความภาคภูมิใจให้แก่นักเรียนและครอบครัวได้อย่างยิ่ง ในภายภาคหน้านักเรียนจะได้ดำเนินชีวิตในสังคมที่กว้างขึ้นทั้งในการศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาทั้งในการประกอบอาชีพการงานถ้าแต่ละคนยังคงพัฒนาตนเองให้มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนอยู่เสมอรู้รักษากิริยามารยาทให้ดีมีสัมมาคารวะรู้จักประพฤติปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามกาลเทศะตามแนวทางที่ได้รับการฝึกฝนอบรมจากโรงเรียนแล้ว เชื่อได้ว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จอันน่าภาคภูมิใจในขั้นสูงขึ้นไปได้อย่างแน่นอน